สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเขามาเยี่ยมชมคันคายฟาร์มนะครับซึ่งฟาร์มนี้นะครับเพิ่นได้มีการอ่าเลี้ยงหนูพุกนะครับหรือว่าหนูนาตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิมีแนวทางจังไดการตลาดแบบใดมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเฮาสิไปชมคลิปนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับแนะนำตัวให้ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านฮู้จักบ้างครับ
ผมชื่อตุ้ยครับอ่าเจ้าของคันค่ายฟาร์มสองสามสาขาครับ อ่าสาขาที่หนึ่งอยู่บ้านพึ่ง
อืม ครับ
ตำบลท่ามอำเภอกันทรมครับผม
อืมครับ
อ่าสาขาที่สองก็อยู่อำเภอนางรองครับผม ครับสาขาที่สามก็อยู่กรุงเทพครับเป็นเป็นที่พักแล้วก็เป็นที่ชำแหละเนื้อส่งออกในประเทศและต่างประเทศครับผม
ครับอ่าคันค่ายฟาร์มเนี่ยคือฟาร์มหนูเนาะ
แม่นครับซื้อคันค่ายฟาร์ม
เป็นเป็นฟาร์มหนูนะครับพ่อพ่อแม่พี่น้องครับอ่าเริ่มเลี้ยงมาได้จากไหนครับเริ่มเลี้ยงมา
ครับผม เออเริ่มเลี้ยงของผมอ่ะก่อนผมที่เลี้ยงหนูนี่ผม ผมเลี้ยงอ่นมาก่อนครับผมแต่การเลี้ยงอ่นนี่มันบ่บ่ประสบความสำเร็จ
ครับ อ
อ่าย้อนที่ว่า
ืม
สถานที่ที่ผมเลี้ยงมันอยู่ในเมือง อ่ามันอยู่ในเมืองแล้วบัดนี้ ไอ อาหารแล้วก็สถานที่ผมบ่เอื้ออำนวย มันใส่ต้นทุนสูงแม่นครับผมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงโดยการเปลี่ยนจากอ่นก็มาเป็นหนูครับ
อ๋อ ครับอ่าโดนโดนหรือยังครับเนี่ย
เอ่อผมเริ่มเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงจนฮอดมื้อนี้ประมาณสามปีครับ
สามปีสามปีกับอีกสามสาขา
สาม แม่นครับ
ครับ อ่าคิดจังไหนครับจังไดหันมาเลี้ยงหนูบัดนี้ครับ
เอ่อผมว่าเลี้ยงหนูมันเลี้ยงง่ายครับผม เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายก็คือว่าการขยายการขยายพันธุ์ของเขานี่ปีหนึ่งมันก็ได้บ่ต่ำกว่าสาบ่ต่ำกว่าหกเทื่อ
อืม หกรอบ
อ๋อหกรอบครับแม่นบ่ต่ำกว่า
ครับ อ่ารรอบหนึ่งนี่เฉลี่ยประมาณจักตัวครับ
รอบหนึ่งก็ที่ผมเลี้ยงอยู่ครับน้อยที่สุดก็ประมาณหกโตวครับผม
หกตัวครับหกตัวนะครับอ่าบัดนี้การเลี้ยงนี่ยากบ่
บ่ยากครับผมเอ่อ ผมใส่ระบบอัตโนมัติครับเป็นหัวหน้าหมูอ่าสิลดเวลาการให้อาหารให้อาหารให้น้ำลง
อ๋อ ครับ
อ่าครับผม
อัตโนมัติเนี่ยก็คือเป็นเป็นท่อแบบนี้นี่บ่ครับเนี่ย
อัตโนมัติ แม่นครับผม
เป็นท่อแบบนี้นะครับเพิ่นมีการวางท่อไว้นะครับตลอดแนวนะครับอ่าจังไดคือจังเอิ้นว่าอัตโนมัติครับ
เป็นทอ ลง เอ่อ ก็คือว่าเวลาหนูอะครับเวลาหนูเพิ่นเพิ่นหิวเพิ่นก็กัดหัวน้ำแม่นบ่ครับ
อ๋อ
พอน้ำมันไหล โดยที่เราบ่บ่ต้องไปควบคุมอิหยังมันเลยครับเราควบคุมแต่
นี่นะครับ
ถังถังใหญ่อย่างเดียวเลย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นหัวน้ำหมูนะครับอาหิวยามใดเขาก็สิมาดูดแม่นบ่ครับพี่
แม่นครับผมแม่นแม่น
อ๋อนี่นะครับอัตโนมัตินะครับ
อ่า
อ่าเฮาก็ลดลดการดูแลเนาะ
แม่นครับ
ลดการดูแลคือลดประหยัดเวลานะครับในการเลี้ยง
แม่นครับ
บัดอาหารการกินนี่เด้อครับมันกินจั่งใดเนาะ
เอ่อกินอาหารหมูครับผมอาหารสำเร็จรูป
กิน กินอาหารหมูอาหารสำเร็จรูป
แม่นครับ
นะครับเป็นช่วงเดือนใดเนาะเพราะว่าหมูนี่มันสิมีสามรุ่นหัวอาหารมัน
เอ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมใส่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อใส่สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่าครับผมหันเป็นลูกหนูขุนกับสี่ยี่สิบกับสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อเอากระมีขุนคือกันกับงัวกับควายนี่บ่ครับ
แม่นครับแม่นแม่นคือกันคือกัน
อ๋อเลี้ยงหนูก็มีแบบขุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นอ่าธุรกิจเนาะเขาเอิ้นว่าธุรกิจนะครับเพิ่นก็ได้เฮ็ดมาสามปีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับมีถึงสามสาขานะครับอ่าครับอ่าฟาร์มเฮานี่อ่ามีการเน้นการดูแลแบบไหนครับในการเลี้ยงหนูนี่
ครับผม เอ่ออันดับแรกของผมเลยครับฟาร์มต้องสะอาดครับ
อ๋อ
อ่าต้องสะอาดสะอาดเลี้ยงเขาสะอาดแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็เลือกสายพันธุ์ที่มันมีโครงสร้างสักนิดนึง
ครับ อ๋อ
อ่าให้อาหารเขาก็ให้อาหารที่เหมาะกับเขากับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมใส่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเอาแต่ว่าเฮาเว้าค้างกันว่าเรื่องเรื่องอ่าหนูขุนนี่หนูขุนนี่เฮาเฮ็ดจั่งไหนครับหนูขุนนี่
ครับผม หนูขุนก็คือหลังจากที่เราแยกจากแม่มาเรานับตั้งแต่มือคลอดหนึ่งเดือน
อืม ครับ
อ่าแยกเขาออกแล้วก็ไปขุนนะครับผมขุนก็คือแยกเพศพร้อมตัวผู้ก็อยู่กับตัวผู้ตัวแม่ก็อยู่กับตัวแม่ครับผม
ครับ อ๋อขุน
อ่าเขาสิบ่ได้กัดกัน
อ๋อขุนนี่คือต้องแยกแม่นบ่ครับ
แม่นครับต้องแยก
ชัดเจนหม้องนี้
แยกเพศนะครับผม
แยกเพศเพื่อสิบ่ให้เขากัดกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าครับอ่าน้องตุ้ย
แม่นครับ ครับผม
ขวดอ่าขวดแบบนี้เฮาเอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
อ๋อเป็นขวดให้น้ำหนูครับ
ให้น้ำหนู
แม่นครับระบบ
อ๋อ
ระบบน้ำแบบขวดความนี่ผมสิแยกให้เฉพาะเอ่อหนูลอกคอดครับ
หนูรอคอด
แม่นหนูลอก
หนูรอคอดนี่หมายถึงว่าหนูท้องเฮามาพักไว้
หนูทองแมนครับผม
อ๋อ
คือเขาอยู่ตัวเดียวครับเวลาเขากินน้ำเขากินบอบอบอเปลืองนะครับอ่าขวดเดียวก็สามารถอยู่ได้สามสี่มื้อจังซี่นะครับ
อ๋อ ขวดเดียวอยู่ได้สามสี่มื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งว่าอ่าข้างในเป็นแบบใดนะครับ
แม่นครับ อ่าครับผม
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ๋อ
อ่า
หมองนี้เขาเขาต้องอ่าดัดแปลงเอาเองบ่ครับ
แม่นครับผมคือไอ้หัวที่อยู่ด้านในต้องเป็นต้องเป็นเหล็กด้วยครับ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าคันเป็นพลาสติกนี่หนูกัด
อ๋อเป็นพลาสติกนี่คือหนูกัดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับต้องให้เป็นหัวเหล็กครับผม
ต้องให้เป็นเป็นเหล็กนะครับเพิ่นวางสั่นนะ
เป็นเหล็กแม่นเป็นของงอเหล็ก
เป็นของง้อเหล็กนะครับตัวนี้
แม่นครับ
อ๋อตัวนี้ก็คือคลอดแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับพอแล้วประมาณคันเบิ่งแล้วครับ
อืม จักมือครับนี่ดำๆเหรอ
ประมาณสองอาทิตย์ครับผม
สองอาทิตย์แล้วนะครับดำๆแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อืม ครับผม
อ่า นี่คือลักษณะการให้น้ำแบบ
<laughs>
แบบอ่าคอกเดียวเนาะเขาเอิ้นเนาะ
แม่นครับบอแย่คอร์ดครับ
อ๋อบอแยกคอดนะครับ
อืมครับผม
อยู่นี่นี่เฮามีประมาณจักบ่อครับตอนนี้
บอแยกคอร์ดผมมีประมาณหนึ่งร้อยบอครับ
หนึ่งร้อยบ่อทั้งฟาร์มเขาเลยนี่ไหมครับ
แม่นครับผม
ทั้งฟาร์ม
ทั้งฟาร์มเลยบอผสมที่เป็นบอใหญ่ก็ประมาณสองร้อยกว่าบอครับ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่นครับ ตอนนี้กำลังขยายอยู่อีกร้อยบอ
อีกร้อยบ่อ
แม่นครับ
เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับนี่คือโรงเรือนเพิ่นนะครับ โครงสร้างเฮ็ดอย่างดีเลยนะครับเฮ็ดเหล็กแล้วก็มุงมุงสันไทยเด้เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
มุงมุงสันไทยนะครับ กับสาขา อ่ากันทล่มเพิ่นนะครับผมว่าน่าจะเป็นใหญ่สุดในจังหวัดศรีสะเกษนะครับในการเฮ็ดฟาร์มหนูหม่องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสิให้ซอยแนะนำวิธีการวางโครงสร้างเนาะโครงสร้างของของบ่อสำหรับเกษตรกรมือใหม่ผู้ใดมีความสนใจนะครับในการ อ่าเฮ็ดเฮ็ดหนูแบบนี้นะครับเลี้ยงหนูแบบนี้นะครับเราจะไปเบิ่งว่าเพิ่นวางระบบท่อแบบใดนะครับ
อ่าครับผม
อ่าครับน้องตุ้ยครับอ่าอ้ายสังเกตเห็นมามันมีท่อน้ำนี่สองท่อนี่เอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
อ่าอ่านะครับผมสิบห้าเบิง
ครับผม
ไอ้ท่อแรกเป็นท่อให้น้ำครับผม
อ๋อ
อ่าท่อที่สองนี่เป็นท่อน้ำทิม
ท่อที่สองคือท่อน้ำทิ้ง
แมนครับท่อน้ำทิมผมใส่ขนาดสองนิ้ว
อ๋อ
อ่าก็คือว่าเวลาหนู เพิ่นกินน้ำข้างในน้ำมันหยด
อ๋อ
น้ำมันหยดน้ำมันเสียออกแม่นบ่ครับอ่ามันก็สิไหลออกมาท่อนี่
ครับครับครับ
อ่าแม่นครับเฮาก็มีวิธีการล้างทุกมื้อ
อ๋อ
ล้างทุกมือครับเฮาก็สิเปิดวาล์วหม้องนี้ วาล์วเปิดวาล์วให้น้ำให้น้ำไหลล้างคือล้างท่อท่อเหี่ยวเขาจังซี่นะครับผม
อ๋อนี่นะครับพ่อพี่น้องครับขนาดเปิดว่าวมองนี่ก็คือว่าล่างท่อเหี่ยวออกไปนะครับเป็นท่อน้ำเถียงนะครับ
อ่าครับผม แม่นครับผม แม่น
อ่าแต่ว่ากอกบนเนี่ยคือเป็นเป็นหมองน้ำดื่มเนาะ
แม่นครับน้ำดื่มน้ำดีครับผม
เป็นเป็นน้ำดีนะครับตัวนี้ก็คือเป็นระบบทำความสะอาดนะครับเพิ่นมาล้างทุกมื้อนะครับอ่าเหตุเหตุผลการทำความสะอาดเนี่ยมันเพราะอหย่างครับเนี่ยเขาต้องสะอาดปานนี้เนี่ย
อ่า แม่นครับ เอ ทำความสะอาดไอ้ไอ้ท่อน้ำจิ้มนี่คือ ล้างไอ้ไอ้กินเหนียวเขาแหละครับผม
อืม
อ่ามันสิเฮ็ดให้บ่อเขาฉุนเฮ็ดให้บ่อเขาเหม็น อ่าคันเขาเปิดล้างตลอดเวลาหรือว่ามื้อละเทื่อมันบ่อเขาสิบ่เหม็นครับผม
อ๋อ อ๋อ
อ่าเขาเปิดมามันก็สิบ่เหม็นนะครับมันสิบ่มีกลิ่น
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้ตัวนี้กำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่
อ่า โอ้เห็ดห้างเหรอครับ <laughs> อาจสิแมนนะครับนี่
เฮ็ดห้างกับตัวนี้เตรียมคลอดแม่นบ่ คันเฮ็ดห้างแบบ
แยกบ่ทันก็คือสิขอดนี่นี่นะครับ
คันเฮ็ดห้างนะครับกวาดห้างแบบนี้ก็ก็เตรียมคลอดนะครับเพิ่นว่า
อืม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็คืออ่าอ่าน้ำที่หนูกินนะครับก็จะหล่นลงนะครับ
อืม
อยู่ในอ่างนะครับแล้วก็จะลงท่อน้ำทิ้งเลยนะครับตัวนี้
อืม
ลงท่อน้ำทิ้งไปเลยนะครับลงท่อน้ำทิ้งแล้วก็เพิ่นก็จะมีการเปิดล่างท่อน้ำทิ้งนะครับก็คือระบบน้ำนี่เพิ่นวางไว้ อ่าอย่างดีนะครับในการเฮ็ดฟาร์ม
นี่ครับบ่อตั้นครับ
อ๋อ
อ่าไอ้ตัวนี้มันเป็นหนูหน่อยซื้อ เนี่ยเขาก็เปิดหลานให้บ่อ่านมันก็ไหลลงไปละ อ่าเนี่ยครับมันมันก็สิบ่บ่เหม็น
อืม
แล้วคันคันคันสิเบิ่งเบิ่งหู้ไหมเฮาเฮาต้องเบิ่งบ่อใหญ่ ผมสิพาเบิ่งบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของผมผมใส่ระบบหนึ่งต่อหนึ่งกับหนึ่งต่อสองครับหนึ่งต่อหนึ่งก็คือตัวผู้หนึ่งโตตัวแม่หนึ่งโต
อ๋อ อ๋อ
แม่นครับแล้วก็ผสมอยู่ในบ่อเดียวกัน
อันนี้คือระบบหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
แม่นครับหนึ่งต่อหนึ่งครับผม
หนึ่งต่อหนึ่งอ่าข้อดีจังไหนเนาะเขาจังเลือกใส่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยครับ
อ่า ข้อดี ข้อดีหนึ่งต่อหนึ่งคือได้ลูกต่อเนื่องครับ
ลูกต่อหนึ่งเลย
อ่าได้ลูกต่อเนื่องคือเวลาเขามีลูกไหมครับเขาก็สิคลอดอยู่ในนี่ประมาณสักสองสามอาทิตย์หรือว่าประมาณเดือนหนึ่งหนองเขาก็ออกมาอีกละ
ครับ อืม
อ่าเขาสิผสมต่อเนื่องเลยนะครับ อ่า
อ่าหนึ่งต่อหนึ่งนี่เขามีหลักเกณฑ์การคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่
เออก็คล้ายๆกันก็ทั่วไปครับผมสิเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสองนี่ผมก็ใส่หลักเกณฑ์เดียวกันครับ
อ๋อหลักเกณฑ์เดียวกัน
แม่นครับการใส่หนึ่งต่อสองนี่ผมก็สิใส่ระบบแยกคอร์ด
ครับ อืม
อ่าการใส่หนึ่งต่อหนึ่งนี่ก็คือผมสิบ่แยกคอร์ด
ครับ
อ่าครับผม
อ่าเหมาะสำหรับเป็นพ่อแม่พันธุ์นี่หนูต้องอายุจักเดือนครับ
เออสี่เดือนขึ้นครับ
สี่เดือนขึ้นไปครับ
อ่าในบอในบอนี่ที่เห็นนี่ก็คือตัวผู้บ่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า โลครับผม
โอ้โห
โลครึ่งครับ
โลครึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือพอพันธุ์เพิ่นมานะครับน้ำหนักบ่ต่ำกว่าหนึ่งโล
แม่นครับผม อ่า
ครึ่งนะครับตัวนี้
โลครึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่นสิจับให้เบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าเดี๋ยวจำให้เบิ่งเลยนะครับ ไปเลย
โอ้โห นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่ครับโครงสร้างเงาครับ
โครงสร้างยาวนะครับ
เงา
เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นเพิ่นเน้นเนื้อนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เลย
อ่าครับผม
เน้นเน้นหนูโครงสร้างใหญ่ไปก่อนนะครับ บ่ได้บ่ต้องเน้นบ่ต้องเลือดร้อยต้องอิหยัง
โอ้ยเลือดเลือดลอยมันมันบ่จำเป็นหรอกครับผมว่า
บ่ได้จำเป็นนะ
ขอให้แต่หนูใหญ่อย่างเดียวอะครับผม
อ๋อขอให้แต่หนูใหญ่เพราะว่าเฮาเฮาสายสายเนื้อเนาะ
อ่า แม่นครับผม เอาสายเนื้อผลิตเนื้ออ่าครับผม
ผลิตเนื้อนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะต่อไปนะครับเราจะได้คุยกันถึงเรื่องการตลาดนะครับกับเพิ่นครับ
อ่าโซนนี้นะครับผมกำลังขยายเพิ่มมาอีกร้อยยี่สิบบ่อ
โอ้โหร้อยยี่สิบบอนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
<laughs> แม่นครับ ขยายเพิ่มมาอีกร้อยยี่สิบบ่อ
อืม
อืม
อ๋อนี่บอกครับขั้นตอนการเฮ็ดแท่งน้ำนี่ยังเนี่ยครับ
นี่แหละครับผม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันผู้ใดมีความสนใจนะครับเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่างทอแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นเอาอีหยังก่อนครับเนี่ย
อ่า เป็นทอครับทอน้ำไต่ไต่พื้นดินนี่ครับ
อ๋อเป็นท่อน้ำ
ไอ้ทอเขาเอิ้นทอยายหินนะฮะเขาเอิ้นแม่นครับแม่นตัด
พอจะเห็นเขามาตัด มามาตัดแบ่งเคิง
แม่นครับ
นะครับแล้วก็เฮ็ดท่อน้ำถิ่มนะครับเฮ็ดอย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นเฮ็ดเล่นๆนะครับอันนี้เฮ็ดอย่างดีนะครับเป็นน้ำระบบท่อเพิ่นก็วางไว้อย่างดีนะครับอันนี้ก็เพิ่มอีกร้อยยี่สิบบ่อ
แม่นครับ
ทั้งเบิดนี่ก็คันแล้วเบิดนี่ประมาณจักบ่อเนาะ
เอ่อสามร้อยห้าสิบครับ
สามร้อยห้าสิบ
แม่นครับสามร้อยห้าสิบบ่
โอ้ ประมาณเลี้ยงหนูนี่ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ตกประมาณเท่าจักโตครับคิดว่า
อ่า ประมาณหนูจักโตนั่นบ่ครับ
แม่นแม่นพัดสิว่าคาดว่า
โอ้ ขันบ่เฮาตีต่ำๆเลยก็คือสามร้อยบ่อผสมสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบบ่อผสมคูณสามก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโตนะครับผม
เจ็ดรอบก็ตัวต่อรอบ
แม่นครับต่อรอบ
ต่อรอบนะครับปีหนึ่งกับผลิตประมาณยังต่ำกว่าหกรอบเนาะ
แม่นครับเฮาตีประมาณหกรอบ
โอ้ย หลายพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาอยู่นี่
<laughs>
เอามานี่ว่าว่าถึงต่อเนื่องถึงเรื่องการตลาดมั้งครับการตลาดเขาเป็นจังไดนอเดี๋ยวนี้
เออกระตั้งที่เห็นเนี่ยครับผมที่ผมขยายบ่อเพิ่มเรื่อยๆก็ญ้อนว่ามันมันบ่พอครับ
อืม
มันบ่เพียงพอต่อผู้บริโภคบ้านเฮานี่นะครับ
มันบ่พี่
อย่าว่าแต่บ้านเฮาเลยที่ผมเฮ็ดตลาดอยู่คุมื้อนี่ทั้งบ้านเฮาทั้งต่างประเทศผมก็เฮ็ด
อ๋อ
แม่นครับอ่าล่าสุดนี่มีออเดอร์ส่งไปเกาหลีครับผม
ครับ
แม่นครับ
ก็เว้าง่ายๆคือผบ่บ่บ่เพียงพอต่อต่อความต้องการของลูกค้า
แม่นครับผม
นะครับอ่าบัดนี้ผมเห็นว่าอ่าของเรามีการอ่าผลิตเอ้ยบ่แม่นจำหน่ายเอง
แม่นครับเลี้ยงเองขายเองครับผม
จำหน่าย เลี้ยงเองขายเองเป็นแปรรูป
แม่นครับ
แปรรูปนี่เราเฮ็ดจั่งใดน้อ
เอ่อผมซีลครับซีลสุญญากาศ
ซีลสุญญากาศ
แม่นครับผม
มีลักษณะแบบใดน้อ
เอ่อเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอ่าการแปรรูปของฟาร์มผมนะครับการค่ายฟาร์มผมสิใส่ระบบการซีลสุญญากาศครับ
อ๋อนี่นะครับ
นี่ครับ ซีลสุญญากาศแล้วก็ฟีด
ซีลสุญญากาศแล้วก็เขาเขาแช่แข็งเลย
แม่นครับผม
อ๋อข้อดีของการเฮ็ดแบบนี้มันมีหยังก่อนเนี่ย
เอ่อข้อดีการเก็บนี่มันเบิ่งสะอาดครับ
อ๋อมันดูสะอาด
มาตรฐาน
มาตรฐานแล้ว
อ่าครับผม
ก็เก็บเด้เก็บได้โดนบ่
จัดเก็บก็คือคันเฮาแช่ช่องฟรีซไว้ตลอดก็เก็บได้ตลอดครับบ่มีอายุครับ
เก็บได้ตลอดเลยอ๋อมันมีหมดอายุนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับผมคืออาหารแช่เย็นทั่วไป ของอาหารทะเลก็คือกันครับผม
อ๋อ
คล้ายๆกันทุกอย่าง
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแข็ง
แข็งไหมครับแข็ง
คันคายฟาร์มนะครับนี่คืออ่าโลโก้เนาะ
ครับผม
โลโก้ของเฮานะครับนี่คืออ่าของกันทรมศรีสะเกษเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องครับกับภูมิใจนำของจังหวัดเจ้าของนะครับที่ ที่เพิ่นได้มีแนวคิดแล้วก็
อ่า
เหตุการณ์แปรรูปแบบนี้นะครับ แปรรูปออกมาบัดนี้เฮาขายจังไหนนอแพ็คละจังไหนนี่
เอ่อขายเป็นกิโลครับกิโลละสองร้อยสี่สิบอ่าครับผม
อ๋อขายปลีกเนาะเขาเอิ้น
ขาย ขายปลีกครับผม
ขายปลีกอยู่ที่กิโลละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ครับผม คันไส้ที่ผมถืออยู่นี่ก็ประมาณสองโต โลน้อยๆครับ
อ๋อสอง
อ่าประมาณหกขีดนี่นะครับโตประมาณหกขีด
สองโต โลเคิงกับประมาณห้าร้อย
อืม
สองสองโลห้าร้อยแต่ว่าตัวนี้บ่ถึงห้าร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่น สองโล บ่ถึงครับนี่ก็ประมาณโลครึ่งครับ
ประมาณขีดละขีดละยี่สิบห้าบาทขีดละยี่สิบห้าบาทนะครับ
นี่ครับ นี่ประมาณโลครึ่ง
ประมาณโลเคิง
นี่ครับสองโตนี่ผมจับ
สองตัวนี่ก็น่าจะประมาณ
อืม
ประมาณสี่ร้อยนะครับ
อ่าครับผม สองโตนี่ก็สิประมาณแปดขีดได้ครับบ่ถึงโล
อ๋อ
อ่าครับผม
ก็บ่ได้แพงเนาะ
บ่แพงครับ
เพราะว่ามากินไล่ตัวบ่แพงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมาบ่แพงนะครับ
แพงครับ ลูกค้าบ่มีต่อครับผม
เออบ่มีบ่มีต่อ
ครับ
คันเอาไปแบบนี้ก็ไปสามารถเฮ็ดกินได้
แม่นครับผม
เฮ็ดเฮ็ดกินได้เอาว่า
หรือสิไปเก็บไว้อีกก็ได้ครับ
ครับอ่าผมเห็นอ่าพี่ ว่ามีการอ่าเฮ็ดอบโอ่งอิหยังขายตูตาม
อ่าตอนนี้อบโอ่งผมมีอยู่สาขากันทะเอ้ยสาขานางรองครับผม
มีสาขานังรอง
มีสาขานางรองที่ขายอบโอ่งอยู่
ไปขายอบโอ่งครับมาในอันการตลาดเป็นจังไดอบโอ่งแปรรูปแล้ว
แม่นครับ เอ่อการตลาดตอนนี้อบโอ่งค่อนข้างดีครับ
เป็นดีเลย
ดีเลยครับดีดี
ดีเลยนะ
มือหนึ่งกับประมาณบ่ต่ำกว่าสิบโลครับสิบโลก็ประมาณยี่สิบยี่สิบโล
มึน อ๋อยี
ขึ้นไปครับ แม่นครับ
ก็ถือว่าโอเคสุดยอดเลยเป็นที่น่าพอใจ
ดีครับดีดี ดีครับ
ดีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าครับอ่าคันพ่อแม่พี่น้องสนใจ ในการเลี้ยงหนูนี่ พี่สิแนะนำจังไดครับ
เอ่อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจอยากสิเลี้ยงนะครับหนูนี่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวแล้วก็สิ เอาไปเป็นธุรกิจเป็นของเจ้าของหรือว่าเลี้ยงเพื่อบริโภคก็ได้ครับสิเป็นอาชีพหลักหรือสิเป็นอาชีพเสริมก็ได้
ครับ
ทางฟาร์มผมก็ยินดีแนะนำให้คำปรึกษา ทุกขั้นตอนบ่มีกักครับผม
ทุ บ่บ่มีกักเลยนะครับ
บ่มีกักครับผม
คันพ่อแม่พี่น้องอยากมาศึกษาดูงานอยู่นี่มาได้บ่นี่
มาได้ตลอดเวลาเลยครับผม
ครับครับฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสนอ
อ่าฟาร์มคันค่ายฟาร์มสาขาหนึ่งอยู่บ้านพึ่งตำบลท่ามอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับไปบ่ถึกมาบ่ถึกมีเบอร์บ่ติดต่อ
มีเบอร์ครับผมตามโลโก้ที่ให้ไว้เลยนะครับผม
ครับครับเบอร์โทรก็มีเนาะ
แม่นครับผม
ยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษา
แม่นครับ
อยากฮู้ลึกกว่านี้ก็มาเลย
มาเลยครับผมมีกักครับผม
อยาก บ่มีกักนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่ตุ้ยนะครับเพิ่นมาให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
บ่มีกัก ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จากเข้าได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นมาคุณตุ้ยนะครับเจ้าของ อ่าคันค่ายฟาร์มนะครับเพิ่นก็มีการเลี้ยงหนูพุกหรือหนูนานะครับเพิ่นก็แนะนำพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเลี้ยงง่ายนะครับสามารถเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเลี้ยงไว้บริโภคภายในครอบครัวนะครับ อ่าผู้ใดสนใจนะครับอยากศึกษาดูงานก็สามารถมาได้นะครับก็อยู่ที่บ้านเพิงนะครับตำบลท่ามอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเบอร์โทรก็ตามที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบาวรุสีเกตนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ